นึกถึงข้อมูลรถและอุปกรณ์แต่ง นึกถึงเรา Car of Know สวัสดีครับ พบกับ Car of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรกันนั้น ไปรับชมกันเลยครับ
ขับรถทางไกลยังไงถึงประหยัดน้ำมันไปรับชมกันเลยครับ แน่นอนว่าความคุ้มค่าเรื่องระยะเวลาที่ต้องใช้ ความสะดวกสบาย รวมถึงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นระหว่างการเดินทาง มักเป็นสิ่งที่คนส่วนใหญ่นึกถึงเป็นลำดับแรกเสมอ เมื่อต้องออกเดินทางขับรถระยะไกล ดังนั้นการเตรียมความพร้อมหรือการวางแผนก่อนเดินทางก็ถือเป็นเรื่องสำคัญของใครหลายคนเลยทีเดียวครับ วางแผนการเดินทางสักนิดก่อนสตาร์ทเครื่อง เมื่อต้องขับรถทางไกล สิ่งที่คุณต้องรู้อยู่แล้วก็คือ ปลายทางที่คุณจะไป การวางแผนเส้นทางล่วงหน้า เช่น เส้นทางหลักที่ใช้ในการเดินทาง หรือเส้นทางสำรอง กรณีเส้นทางหลักใช้งานไม่ได้ หากเป็นช่วงเทศกาลที่คนเดินทางกันจำนวนมาก การหาเส้นทางลัดก็เป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่จะทำให้คุณประหยัดเวลาในการเดินทางได้มากขึ้น ระยะทางจากจุดเริ่มต้นไปยังปลายทางควรตรวจสอบเส้นทางให้ดีก่อนว่า มีปั๊มน้ำมันที่ใช้เป็นจุดพักรถหรือเติมน้ำมันหรือไม่ หากไม่แน่ใจ แนะนำให้เติมน้ำมันให้เต็มถังเสียก่อน นอกจากนั้นยังควรศึกษาสภาพเส้นทางพอสังเขป เช่น เส้นทางที่จะไปนั้นเป็นทางลาดชันหรือทางขึ้นเขาที่มีความคดเคี้ยวสูงหรือไม่ เช่นนั้นผู้ขับขี่อาจต้องใช้ความชำนาญพอสมควร และที่สำคัญที่สุด ผู้ขับขี่ควรเตรียมความพร้อมร่างกายให้ดี ควรพักผ่อนให้เพียงพออย่างน้อย หกถึงแปด ชั่วโมง เพื่อลดโอกาสการเกิดอาการหลับใน คนพร้อม รถพร้อม ปลอดภัยแน่นอน ควรตรวจเช็คสภาพรถก่อนออกเดินทาง เช่น การเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช็คสภาพยางหรือลมยางรถยนต์ หรือแม้แต่ระบบต่างๆ ภายในรถยนต์ว่าสามารถทำงานได้ปกติดีหรือไม่ เพราะการที่เครื่องยนต์สามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพก็เพียงพอที่จะทำให้เครื่องยนต์ประหยัดน้ำมันแล้ว ยิ่งช่วยเพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางให้ผู้เดินทางอย่างแน่นอนครับ แต่ยังไม่หมดแค่นั้น เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดฝันในกรณีที่รถยนต์เกิดเสียระหว่างทาง แนะนำให้เตรียมสายลากจูง สายพ่วงแบตเตอรี่ ป้ายสะท้อนแสง ไฟฉาย หรืออุปกรณ์ที่จำเป็นติดรถไปด้วยครับ บรรทุกสิ่งของน้อยก็ช่วยประหยัดน้ำมันได้ไม่น้อยเลยนะ ควรเก็บสิ่งของที่ไม่ใช้แล้วหรือขยะที่ซุกซ่อนอยู่ตามซอกรถยนต์ออกทิ้ง เพราะการเดินทางไกลในทุกครั้ง แน่นอนว่าเราต้องมีสัมภาระมากมายอย่างแน่นอน เพราะเมื่อรถยนต์ของคุณต้องบรรทุกของหนักๆ ก็ยิ่งส่งผลให้รถต้องใช้แรงขับเคลื่อนมากขึ้นตามน้ำหนักที่เพิ่มมากตาม เพื่อให้รถสามารถขับเคลื่อนได้ความเร็วปกติ เมื่อรู้แบบนี้แล้วควรบรรทุกเฉพาะของที่จำเป็น ก็จะช่วยลดอัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงได้ จริงหรือขนของไว้บนหลังคารถกินน้ำมันมากกว่าเดิม หลายๆคนอาจจะสงสัย วันนี้ผมจะพาไปหาคำตอบกันครับ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บของหรือเพิ่มพื้นที่บริเวณห้องโดยสารภายในรถยนต์ กระโปรงหลังแล้ว หลายคนมักนำสัมภาระเก็บไว้บนหลังคาแทน โดยเลือกติดตั้งแร็คหลังคาที่บรรทุกของบนหลังคาได้ แต่รู้หรือไม่ การทำเช่นนั้นกลับเพิ่มโอกาสสิ้นเปลืองน้ำมันกับรถของคุณเป็นอย่างมาก เพราะทำให้หลักอากาศพลศาสตร์ของรถจะเสียไป และส่งผลให้มีแรงต้านของลมขณะขับขี่เพิ่มมากขึ้น ขณะเดียวกันน้ำหนักที่บรรทุกบริเวณด้านบน ยังเพิ่มการกดตัวรถให้ต่ำลงอีก ส่งผลทำให้เครื่องยนต์ต้องใช้แรงขับเคลื่อนมากกว่าปกติ รวมถึงลดอัตราการประหยัดน้ำมันเชื้อเพลิงลงถึง สองถึงสาม สองถึงแปดเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ ควบคุมความเร็วเท่ากับประหยัดน้ำมัน ความเร็วแม้จะทำให้คุณถึงจุดหมายปลายทางได้เร็วขึ้น แต่ก็เพิ่มความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุสูงได้เช่นกัน รวมถึงการขับรถเร็วเกินไป ยังทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงในปริมาณที่มากกว่าความเร็วปกติอีกด้วย เนื่องจากการเร่งความเร็วรถทุกครั้งจะทำให้เครื่องยนต์ทำงานหนัก ทั้งนี้ความเร็วที่จะช่วยประหยัดน้ำมันสำหรับ ถนนปกติควรจะอยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และผู้ขับขี่ควรรักษาระดับความเร็วให้คงที่สม่ำเสมอ จะช่วยประหยัดน้ำมันได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ เช็คลมยางก่อนออกเดินทาง ควรเติมลมยางให้มากกว่าระดับปกติที่กำหนดไว้ประมาณ สองถึงสาม พี เอส ไอ แรงปอนด์ต่อตารางนิ้ว เพราะการขับรถทางไกลบางครั้งอาจต้อง บรรทุกคนรวมถึงสัมภาระจำนวนมาก ส่งผลทำให้ยางรับน้ำหนักบรรทุกมากกว่าปกติ อีกทั้งการขับขี่ในระยะเวลานานๆ แรงดันลมยางจะลดระดับลงประมาณ หนึ่งถึงสอง พี เอส ไอ ซึ่งหากลมยางอ่อนค่าจะยิ่งทำให้ล้อยางเกิดแรงเสียดทาน ส่งผลให้ต้องใช้แรงขับเคลื่อนมากกว่าปกติ และทำให้สิ้นเปลืองน้ำมันเชื้อเพลิงไปโดยปริยายอีกด้วยครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับขับรถทางไกลยังไงถึงประหยัดน้ำมัน ถ้ามีข้อมูลอะไรผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ